แต่เอน้อง ตังพี่ตังพี่ตังพี่ เอวันนี้ป่ออยู่ฮะ
อ๋อป้อไปไหนมาฮู้นะเจ้า
โอ้อันนี้แควนหน่อยแต่โอ้ไปตั้งได้ผู้ป่อ
ก็มาฮู้นะเจ้าไอ้อย่างกะ
โอ้มันยังไอ้ถามหามาได้อันนี้อันไอ้ คนหน่อยเนี่ยกะ
อ๋อบะเดวป้อบ่เป็นคนจะอันนะเจ้าบะเดวเปิ้นก็ดีละ
อ๋อกะแล้วมันเปิ้ลไปตั้งใดก็
อ๋อ
เมื่อก่อนเนี่ยบ่หันหน้าหันตาลูก
แต่ก่อนก็ไปติดคอกนะกะเรื่องเล็กๆน้อยๆบ่ได้
ที่ข้อ อ๋อเล่นน้อยไปได้อีเนาะ
เจ้า
เรื่องอย่างฮะ
ก็ฆ่าคนที่มาจีบน้องไงเจ้า
โอ้อันนี้ โอ้ยอีลับเหลือโอ้ไอ้ก็ยังมากลัวแล้วเหลือแต่แต่ดีมาห้องแล้วกะฮะ
เจ้าดีว่าห้องรอบอะต้องกลัวแล้วเจ้าบะเดว
กะตะ โอ้อันเปิดกันให้จัดยาการคุมคนงานอยู่ในห้องงานปะกะ
แม่นละเจ้า
น้องที่น้องว่าคดีอย่างขอให้ฟังบัตตัน
อ๋อตะกี้อู้ถึงป่ออย่าเจ้าเปิ้นก็หาออกคอกมาคดีฆ่า
เอาฆ่าอย่างงอ
ก็ฆ่าคนที่มาแอวหาน้องแอกอะ
โอ้
โอ้แต่ไอ้บัดท่ากลัวบะเดวป่อน้องเปิ้นเป็นคนดีแล้วเข้าวัดเข้าวาเจ้าบะเดวอะ
โอ้ถ้ามาจีบดีๆป่อน้องมาแล้วบอกว่าอย่างกะหาเนาะ
เจ้าบอกว่า
แต่ถ้ามันมาบัดดีอย่างไอ้นี้เนี่ยมันแน่เนอะไอ้นะ
โอ้ขายบัดดีผมว่าดีอยู่เนอะ
โอ้แล้วคิงลูกนี่มาไหนลูกไหนมานี่ก็นั่งอยู่นี่แต่เจ้าล่ะชดลูกไหนมาน่ะฮะ
ลูกบ้านมาก็
โอ้ คิงอยู่บ้านไม่ใช่มาอยู่บ้านมาเนี่ยไม่เอาขึ้นหลองขึ้นหลองก่อย
อยู่บ้านก็อยู่บ้านกันนี่มานี่ก็คือมานี่โอ้ย
อืมไอ้นี่ตาตา
แล้วคิงรู้วันนี้ผมไปไหนกะ
โอ้โห ก็ห้ามไปไหนฮะก็อยู่บ้านละกะให้ไปมาอย่างนี้แล้วคิงรถไปไหน
ไปทางหน้าไหนกะ
อืมนะกะ ตากูก็คิงเนี่ยก็ได้จะเสียอารมณ์ให้ละเฮ้ยเนี่ยน้องเอามาชอก่อนดีกว่าเนาะถ้าสนใจมาด้วยมาแห่เนี่ย
เจ้า
รอตัวได้กะ
ครับก่อน โอ้ไปต้องโอ้ ชอก่อนดีกว่าเนาะ
เอาตัวเถอะ
เจ้า
ไอ้จื่อแคมโวโลโซลานาให้มาเสาะหาภรรยาร่วมซ้อน จะจะมีภัยคนใดฮับตอนมาห่วมซ้อนออดอ้อนเตรียมกายป่อไอดีเศรษฐีเงินกู้อยากได้กู้ยอดชูเคียงกาย นายแม่นายเอานายไปโจ้ยนับกี่ดอก ถ้าได้น้องเป็นเจ้าหัวใจ จะพาไปแอวเมืองนาเมืองนอก ที่ยวทะลุงเมืองกรุงเมืองก่อ เมืองนอกน้องเคยไปก่อน กายไอ้มีเมืองนอกกับเมืองเกาะเมืองไก่ พี่น้องหลายหลานใจเจ้าเวย
ตัวข้าเจ้าก็อายไข่เขินปะบ่าวสองคนมาสนเชื่อมซอง ผูกไม่ตีตึงปีตึงน้องปาลีปาล้องน้องจะเลือกไผ่ไอ้แคมโวเป็นหลานเจ้าเวยเอามาเอ่ยเลื่อยเปยกานายนายแม่นายแล้วคนใดหลานชายตู้หา จะมาอู้เป็นกู้กันลาเป็นปัญหาแต่นาข้าเจ้า มาตุกใจตั้งแต่เจ้า ข้าเจ้าว่าจะขอเลือก สันอองฮักคนหนึ่งคนหนึ่งจำมองฮักตึงสองรับรองได้อยู่
ฮักไอเตอร์บ่ต้องเสียใจงามตึงนอกตึงในจื่อไอายต้องแต่ง งามนอกงามในสดใสจงแจ้งไอายต้องแต่งบ่มีปัญหาหุ่นดาราอูจาก็เพราะไอายลูกเงาะผู้รจนา นา แม่นาว่าจะได้จะเอาข้าเป็นคู่ ไอ้ายบ่ฮักบ่ตักบ่ถามน้องบ่งามตึงบ่ตามมาอู ฮักเป็นเมียใครเปียเป็นจู้ ถามดูจะโอเคก่อน คนงามถ้าบ่ฮักบ่ตักบ่ถามติดประจำคนงามได้ก่อน
แม่อีคิดแต่งซอจ้างไอ้อี นอ
หมอกซอไผ่ก็ซอจ้างป่อฮะก็ซอจ้างแม่ก็ซอจ้างอุ้ยก็ซอจ้างมันนะก็ซอจ้างเหรอ
วีอูบ่เข้าหูบ่ะเมื่อไหร่บ่ะ
พี่สิ้นอย่ามาไหลฮะ
กูอีสักยกดิก้า
ต้องไปโยกเอาไปวันไปเลย
ใจเย็นๆเจ้าใจเย็นๆ
สักคำดิก้า อูอีมันนักเลงมาบ่ะ
อ้าววันหน้านักเลง
เฮ้ยแฮนี่หูกอ
หยังหยัง
แฮนี่ นักเลงเรียกพี่โสเพณีเรียกป๋าแมงดาเรียกเฮียแฮเนี่ย
แล้วเมียเรียกหมามันก็
โอ้อันนี้อุ้ยยี่มันอุ้ยเอากะ
เอาเอาก็
เอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆไอ้ใจเย็นๆ
มา
เตะพวกงูเอาวะ
โอ้ยยังยัง
ฮะ
ป้อป้อ
ไอ้ไปไหนมา ฮะ
มาแล้ว
ฮะหัวเอาไหนฮะ ฮะไอ้ ไอ้ไหนโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ครับไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
ป้อ ป้อจะไปไหนอะป้อ
ฮะบอกบอกบอก
ไปเลยที่หาบ้านหาเป็นสนามมวยนะ
ป้อป้อยังป้อป้อ
ฮะ โอ้ย มึงอะไรอ่ะ
ป้อ ป้อ
เฮ้
ป้อยังป้อป้อ ป้อป้อยังป้อป้อ ป้อยังป้อ ป้อป้อจะไปเตี้ยป้อแม่
ได้หนีละ เฮ้ยเฮ้ย